คุณศิระเศรษฐ์ เศรษฐกิจไหมอันนี้ศิระเศรษฐ์ เบอร์หกเดียวนะหกสิบหกซ้ำอันนี้เบอร์หก อ่าเบอร์หกสิบนะคะ คุณพานุพงศ์เบอร์สามสิบสี่คุณ คุณสวัสดีครับคุณอินทัศน์ ยี่สิบเก้าคุณบร บริพัฒน์เบอร์หกสิบเก้า คุณ รัตนะ รัตนพัฒน์เหรอ ใช่ป่ะใช่อ๋องเหรอ รัตนพัฒน์เบอร์หนึ่งณัฐวงศ์เบอร์สิบหกกฤษดาเบอร์ห้าสิบจตุพรเบอร์ยี่สิบห้าชนาธรเบอร์สี่สิบเก้าคุณพระ พระอินพระอินทัศน์เบอร์ห้าสิบเจ็ดคุณพีรทัศน์เบอร์สิบสี่คุณพงประสาทเบอร์สี่สิบเจ็ดคุณปิยดลเบอร์สี่คุณ มาวิตาเบอร์สิบ คุณ นี่เบอร์อะไรมามามาไมเคิลเหรอหรืออะไร มามามาลิอะไร ไม่รู้จริงๆเลยวันมาอ่านชื่อเอาเองนะคะเบอร์ห้าสิบเอ็ดเนี่ย เนี่ยชื่ออะไรเนี่ย ไหนไมเคิลไหนใช่เหรอ นี่ชื่ออะไร เมเลียเมเลียอะไร อ่ะอ่ะอ่ะเรียไม่งงอ่ะน้องมาดูเองแล้วกัน ใครเขียนภาษาอังกฤษมามาดูเองนะคะตอนนี้ คุณพัฒนันห้าสิบห้าคุณกิตินัทสี่สิบแปดคุณพลกิจหกสิบเจ็ดคุณสุภกิจ ยี่สิบสาม คุณธนา ธนวัฒน์ธนวัฒน์สามสิบหกคุณลภัสนัยเบอร์สามคุณชนสอนเบอร์หกสิบห้าคุณภาวัฒน์เบอร์หกสิบสองภาวัฒน์นาทัน คุณเนโชชัยเบอร์สามสิบสองคุณสิริพลเบอร์สี่สิบคุณธัญรัตน์เบอร์สี่ คุณภูมินเบอร์สี่สิบเอ็ดคุณ ทิพดีเบอร์สามสิบเก้าคุณเสาวลักษณ์เบอร์สิบเอ็ดคุณเอกพจน์เบอร์ยี่สิบเจ็ดคุณ นกนกวดีนก นกศักดิ์ นกศักดิ์สิบห้า อธิบายนี่อยู่นี่ เออ เสาวลักษณ์เอกพลนัทศักดิ์ อ่ะเบอร์สามมีเบอร์สามแล้ว พงพันธ์สามสิบแปดพงพงพัฒน์พงพัฒน์สามสิบแปดนฤมลสี่สิบสองยุทธนาสิบสามธนเดชสิบเจ็ด อะไรอ่ะ อะไรลากวะ ไอ้บูมเหรอ บูมสะบูมหกสิบแปด อ่ะนักกีฬาที่ดูชื่อตัวเองแล้วลงเตรียมตัวที่เลนเลยค่ะ น่าจะเลทนิดหน่อยเดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวนักกีฬานิดนึงนะคะเพราะว่ามีลงชื่อแล้วมาไม่ทันหลายคนนะคะแป๊บนึงนะคะ ใครที่จะลงรอบแรกนะคะยังมีที่ว่างอยู่นะคะอุ๊ย มีใครลงลงรอบหนึ่งอีกไหมคะแล้วยังไม่มีชื่อมีไหมคะ ถ้าไม่มีเราจะตัดออกนะคะ ใครที่ลงชื่อให้เพื่อนแล้วเพื่อนมาไม่ทันนะคะกรุณารีบแจ้งนะคะเราจะตัดออกนะคะ เออเก็บตังค์ด้วยเขาบอกเก็บตังค์ด้วยกรุณามาจ่ายตังค์ที่พี่เปิ้ลด้วย พี่โตสั่งนะเราไม่เกี่ยว นี่ไงเจวาดมาเจ๊ลงรอบแรกไหม เจ๊วาสนาลงรอบแรกไหม ว่างว่างอยู่ว่างอยู่มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เอาเอาเต็มแล้วเหรอ แล้วตัวภาวะมาทันแล้วเหรอใครอีกอะ ไม่ทันไม่หรอ เอ่อ นักกีฬาที่มีจับแต้มนะคะภาวะแจ้งมาว่ามีทุกคนนะคะกำลังมาโปรดรอคู่ พี่อ๋องมีนะพี่อ๋อง พี่อ๋องมีนะ คู่ต่อสู้มีหมดนะคะกรุณาเตรียมพร้อมนะคะ ไม่คู่เนี่ยเตรียมพร้อมนะคะ
พอใจเรื่องเยอะมากเลยนะเปลี่ยนเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนอะไรวะเปลี่ยนขนมปังเนี่ย
มาครับเดี๋ยวทำ มาก่อน ตื่นแล้ว
มันมีชื่อซ้ำอยู่เจ๊กุ้งไป ยุทธนามีคนอื่นชื่อยุทธนาอีกไหมคะ
งานก่อน
เอ่
โอ้ยธรรมดามาในแล้วโอ้ลูกเมียตามไง
อเจวาดไปไหนล่ะ ลงไหม
รอ โอ้
อยู่เลนไหน
เมียกูเนี่ยตัวช้าเลย
เอาเถอะเถอะ
ลูกกูก็เร็ว
พี่กุ้งเบอร์
เมื่อวาน
พี่กุ้งเบอร์สิบเก้าค่ะ
เมื่อวาน ต้นเขาจะไปกินงานปีใหม่
ผู้เลนล้างหน้าเบอร์สิบเก้าประมาณเลนเจ็ดแปดเก้าสิบ
ของชมรมรัชดา ที่ลาดพร้าว พอดีบ้านอยู่ติดกัน
ฐานฐานภาวะจะไม่มาเลย
บ้านซอยหลานหลานไอ้ปุ๊บแบบลูกกับหลานกูอยู่นั่นพอดีเลยแคทไม่ต้องขายของไปหาหลาน
ภาวะอีกสิบนาที
ไอ้นี่เขาเข้าบ้าน กูก็กลับจากโบไปรับนะ
ใครที่ยังไม่ลงรอบสองถึงหกนะคะเขียนชื่อตัวเองลงในกระดานนะคะเพราะถ้ามันเต็มแล้วจะไม่มีสิทธิ์ลงแล้วนะ
โมเดลตังรู้ไอ้ย่า ร้อน
เขียนเองนะคะเขียนเองนะคะว่าตอนนี้ชื่อซ้ำนะคะเขียนให้กันแล้วชื่อมันซ้ำนะ
บอกเออพิม ไอ้ เชื่อแม่
สิบเก้าเอ้ยเจ๊สิบอะไรเจ๊สิบเก้า สิบเก้าเจ๊สิบเก้า
เฮ้ย มานะ เดี๋ยวเอานะมันเช้าอยู่กับกู
ไอ้บาทหนึ่งยี่สิบเอ็ด
อ๋อ มันอยู่ไกลอยู่เชียงใหม่ หรือมันขายรอบนึงมันก็มันก็เก็บเงินทุกทีเลย
เน็ตแม่งช้ามันหลุดบ่อยอ่ะ
คุยอะไรแผ่นแล้ววะ
นี่ขนาดพี่เอบอกว่าเนี่ยเปลี่ยนใหม่ แรง
เน็ต เน็ตถามว่าเน็ตเปลี่ยนใหม่ได้ไม่ได้เน็ตเปลี่ยนใหม่เน็ตที่เดิมแต่หมายถึงว่า มันเพิ่มไปเนี่ย จากจากสามร้อยเป็นห้าร้อยอย่างเงี้ย มันก็มาเปลี่ยนมันก็มาเปลี่ยนกล่องเราเตอร์ให้ใหม่ แต่ถามว่าเน็ตอ่ะ
เออ
ให้มึงแรงแค่ไหน
หลุดช้ากว่าเดิมด้วย
ให้แรงแค่ไหนก็ไม่เท่าเดิม จริง ไม่เกี่ยวหรอก
ช้ากว่าเดิม
ไอ้ศูนย์ไอ้ศูนย์โทรมาพี่อัพอัพเป็นพันทับพันตรงนี้ใช้พันทับห้าร้อยอะบอกไม่ไม่ไม่จำเป็นหรอกครับถ้ามึงมาเต็มอะ แค่ร้อยกว่าๆไม่ก็วิ่งไอ้เหี้ยแม่ง
มาไม่เต็ม
ใช้พันหนึ่งพอไปพอไปวัดใช่ป่ะวัด speed อะแม่งมาสามร้อยกว่า
ถ้าผมเคยถามไปแล้วบอกว่าการันตีเท่าไหร่ถ้าไม่ได้ถ้าได้ไม่ถึงส่งตามให้ดู
เออ
ครับผมนักกีฬาทราบหมายเลขประจำตัวเป็นนักกีฬานะครับนักกีฬาทั้งหมด
ของเราอ่ะพันทับห้าร้อยอ่ะวิ่งสามร้อย
รอบละเจ็ดสิบคนนะครับ จำกัดที่รอบรอบละเจ็ดสิบคนนะครับนักกีฬาทดสอบ
ทำไมต้องเพิ่ม
approach ได้เลยนะครับ
ตัง
เลนไหน approach ผิดแจ้งเจ้าที่พนักงานสนามนะครับ
ไม่ทัน ปุ๊บสายเปิด นี่ เมื่อคืน ไป ดูแมนยูเนี่ย เมาเข้าบ้านนอนเลยเหี้ยนอนหลับเลยเว้ย สามทุ่มกว่า ตื่นมาเที่ยงคืน เรียบร้อยเลยกูเรียบร้อยเลยกูเอาอีกแล้วทัวร์นาเมนต์อีกแล้ว ไอ้เหี้ยนอนทีตีสี่อ่ะ เอาอีกแล้ว
นอนเร็ว
นอนเร็วเลยเร็วเกิน
รอดไหมเนี่ย เบียร์ไม่เห็นลงเลย
เดี๋ยวก่อน ดูไม่ทันเดี๋ยวนู่นแหละสี่ห้าหกเจ็ดแปดเลย
ครับนักกีฬาท่านใดยังไม่ทราบหมายเลขประจำตัวของท่านนะครับ มาเช็คได้นะครับที่บอร์ดคะแนนสีแดงนะครับ ครับคุณบอยประวัติครับนักกีฬาเบอร์หกสิบสองครับอยู่เลนที่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดครับเพิ่งเดินทางมาถึงครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่นะครับนักกีฬา รอนักกีฬา คนสุดท้ายนะครับ รอบแรกเทรดได้นะครับไม่เป็นไรครับ
หวานเลย บอกว่าตายเลย